อันนั้นๆๆอย่าลืมกด Subscribe และปุ่มกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขณะนี้ใกล้จะ7 โมง ขึ้นรถเกือบไม่ทันอันนี้เบรกฟาสต์ ยิ้มหน่อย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  ยิ้มหน่อยเฮ้ยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> ทำไมยิ้มแบบเชิดๆ ปลูกป่าที่วังจันทร์ระยอง พยายามมากเลย <laughs> สรรเสริญแซ่ซ้องในความสดุดีของเขา ภารกิจแรกโหดูสิ ภาพบรรยากาศเป็นยังไงเนี่ย
เลย
พวกเขาก็เรือจับไข่ เรือสามหมายเลข
ต้องไปหาในนู้น
ใช่จับได้หมายเลขพอหนูจับแล้วก็ได้หมายเลขอะไรเนี่ยก็เขียนลงในนี้แล้วก็ไปตามหาหมายเลขนั้น แล้วก็อ่านใช่ว่ามันคืออะไรตอบคำถามพอตอบถูกถึงจะผ่านค่ะ
เลข
ไม่มีก็ คือเรียงมาอ่ะ ใหม่ยังไงก็ได้
ได้เลขอะไรบ้างอะพี่
ต้นไม้
102 104 106
102 104 106เนาะ
เฮ้ยล้อเล่น 1 9 11 12
1 9
11
11 12
1 9 11 12
อ๋อโอเค
หมดแล้วอ่ะใครได้1กับ16มาเอาที่เราได้
1แล้วก็9 11 12นะ
หอยเชอรี่
ท่านผู้นำเดินอย่างเร็ว ดูสิแค่หมวกก็กินขาดแล้ว <laughs> ภารกิจที่สอง
คือการ
การ
สีสันแห่งป่า
ค่ะทำอะไร
ชอบสีอะไรกันฮะ ชอบสีอะไร
เดี๋ยว
เออ
สี
เลือกสี
คำสั่งที่สองอยู่ข้างหลังนะคะ
ที่ ตัวเองชอบ อ่ะสีนี้แล้วกัน
ยังไม่
เขาบอกว่าอะไรนะ ต้องหาสีที่ใกล้เคียงธรรมชาติตรงนี้เหรอ
หมวกมันใช่ธรรมชาติไหม
หายากละ อ่านต่อไป เสียงร้องจากธรรมชาติ
หลงหลอกเดินตามเพื่อนไป
ภารกิจนี้เลอะอีกแล้ว
เสียงสัตว์ไม่ได้เสียงอะไร
บี Excel เขาบอกว่า ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอย่างไรพี่
เฮ้ย แบกิวเนี่ย
นี่แวกิวอยู่นี่
ผมแม่เก่าหน้าที่ในการดำเนินการครั้งนี้
ครับ
ตอนนี้เราก็มาผ่านเจอตะลุยป่าที่เต็มด้วยโคลน
มิวนนท์ไปเป็นแบกิวที่นำเอามาฟังเสียง
นี่ตากล้องครับเชิญ
ใช่ใช่เลยครับ
ฮะ ภารกิจนี้จะมาเก็บเสียงกัน
มาเก็บเสียงสัตว์นะครับผม
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้เราแล้วไปทางไหนอีก
เฮ้ยลงครับ
ไปคอยฟังเสียง
ไปเร็วตะกล้อง
ตากล้องตามไป
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาทางนี้ เจอที่เสียงนกแล้ว มีนกอะไรไม่รู้นกอะไร
ว่าไม่ใช่หรอก
มีนกอ่ะ
ยังไม่ใช่นก
นก กาเหว่า
กระเป๋า
กระเหว่าเหรอ
ไม่เคยเดาให้นก
นกอะไรก็ได้เขียนนกไหม
นก
คือนก เยี่ยมลงไปนู่น
เออนกอะไรล่ะ ใครไปซ่อนลำโพงไว้ตรงนู้นนะ ดูทาง แม่กาวว่าเดินยังไงฮะ
แม่เก้าการเดินไม่ยากเลย
เดินยังไง อืม
เฮ้ยมึงนอนลงไปเดี๋ยวกูเหยียบข้าม
<laughs> ทุย
การข้ามแบบแม่เก้า
อ่า
ข้ามยังมีตาย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียงชะนีหรือเปล่าเนี่ย มีการแกล้งกันเกิดขึ้น อ่ะ ข้ามไม่ได้ทำไงดี เสียงท้องร้องเปล่าวะ อ๋อเสียงหมูป่านะ
หมูป่าหมูป่า
ถ่ายอยู่ป่ะถ่ายอยู่ป่ะตากล้องครับ
อืมอืม มา
เห็นต้นไม้เห็นใบไม้นี่ไหมครับ
เห็นฮะ
ถ้าไอ้ใบนี้ไปทำสมุนไพรเราสามารถใช้เป็น สมุนไพรแก้เครียดได้
เหรอ
สร้างฟีโรโมน
อืม
และคอยทำให้เรามีเอนโดรฟินเพื่อสร้างความสุข
อ๋อ
แค่เพียงไม่ยากเลยเอาไปยำสับละเอียด ยัดใส่บ้อง
ครับ
จุดไฟ
ครับ
ทีนี้ก็จะเห็นอวกาศ
<laughs> แล้วก็เห็นจักรวาลทั้งหมดนะ
วางทั้งหมดเลย
เออ
นกอะไร
ผมว่านกฮูกนะ
แต่ละพวกมันร้องเงี้ยเหรอ
เหรอ
ไม่รู้กูไม่เคย
ไม่รู้เหมือนกัน ไปไปไป ฮะ กบหรือเปล่า
กบระวังคก
ตัวอะไรวะ
กบ ไปให้ไว ว่ายน้ำไป แล้วตอนนี้ตากล้องของเราจะสาธิตความว่ายน้ำให้ดู
เป็นทางผ่าน ทุย อืม นะฮะลงไปว่ายหน่อย แบกเอาฮะด่านสุดท้ายมีอะไรบ้าง
ด่านท้ายสุดนี่ก็คือ การเป็นบิงโกแล้วก็อีกฐานหนึ่งที่อยู่โรงเรียนสวนตรงดอกดาวเรืองแล้วล่ะ
อืม
ไม่รู้เป็นฐานอะไร หรือได้เรากินดอกไม้ และนั่น
นั่น
ตอนนี้แดดโคตรร้อนเลย
เป็นปริศนาต่อไป เออ
เดินไหวอยู่ แต่ตอนนี้ แม่เก้าผมจะพาภารกิจต่อไป
ครับ
เพื่อพาลูกทีมทุกท่านทั้งหมด4 ชีวิต
สี่สี่ชีวิตโนนอีกสามตรงนู้นนะฮะ
ป่าดง และที่สำคัญทำให้ดีสุดคือ
ครับ
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> ลันช์ของเราในวันนี้ ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรือง จะมาปลูกดาวเรืองกันนะฮะ <laughs> แล้วร้องเพลงทำหอกเลยล่ะ โอ้ย และนี่คือสถานที่การปลูกของเรา นั่งพับเพียบเลยตอนนี้
ไปต่อ
ตรงๆแล้วดินกบนะ มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า ต้นดาวเรืองที่เราปลูกกันเนี่ย อีกเขาจะ โตขึ้นอีก1 เดือน
ค่อยๆเดินกลับนะ ไปบอกว่าไม่ไหวอ่ะ ใจมากมึงไม่ต้อง
ทางโหทางดูสิ เขา นี้ ขณะนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง เขามีแต่บอกว่านาทีนี้เป๊ปซี่เท่านั้น แต่นาทีนี้แท็กซี่เท่านั้นครับ ดูฝนตกนะฮะ โอ้โห สภาพดึกดื่นขนาดนี้นะ ต้องเรียกแท็กซี่แล้วล่ะ